สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พามาชมผักหวานนะครับ อันนี้เป็นผักหวานที่ผมปลูก อายุประมาณ เจ็ดปีแปดปีแล้วนะครับ เจ็ดแปดปีนี่แหละ นะครับลำต้นจะสูงขนาดนี้นะครับ น่าจะท่วมหัวผมแล้ว ปีนี้รู้สึกว่าโตไวนะครับดูแล้วโตไวมาก เจ็ดแปดปีนี่ก็เหมือนกันนะครับ หวานเหมือนกันเลย วันนี้มาทำความสะอาด บริเวณเขาเรียกว่า บ้านผมเรียกโพนนะครับหรือว่าดอน เป็นจอมดิน ขนาดใหญ่ครับ จอมดิน คือมันดินสะสมมาจาก เศษใบไม้แล้วก็พวกปลวกนะครับก็ทำให้พวกต้นไม้เนี่ย เกิดได้สวยงามนะครับ นี่ครับเจ็ดเจ็ดแปดปีได้แค่นี้ครับบางต้นแค่หัวเข่าเองครับต้นนี้สูงมากเลย โดนวัว ทำให้ยอดหักนะครับนี่ก็เหมือนกันต้นอยู่ข้างๆครับ นี่นี่ก็ อายุเท่ากันนะครับเจ็ดแปดปลูกพร้อมกันนะครับปลูกพร้อมกันแต่ว่าต้นเล็ก เพราะว่า โดนวัวโดนอะไรโดนไฟด้วย ต้นนี้จะสมบูรณ์มากกว่าเพื่อนนะครับผักหวานป่านะครับปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เรามาดูต้นที่ปลูก ปีที่แล้วนะครับอ่าปีนี้แหละครับ เพราะว่ายังไม่ปีใหม่นะครับ <laughs> ปลูกปีนี้ช่วง ต้นปีเหมือนกับ ผมที่เคยลงคลิปไว้นะครับ ที่ปลูกอยู่ใกล้ๆกับเถียงนานะครับ เรามาดูครับต้นเขาจะสมบูรณ์ใหญ่ขนาดไหนนะครับ ผมหาไม่เจอหาเจอแต่ไม่เยอะนะครับเจอแต่ไม่เยอะ นะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูกันอีกที นี่นี่นี่ดู ดูครับ <laughs> นะดินมันต่างกันนะครับมันก็โตเร็วนะนะครับ ดินต่างกันมันก็โตเร็วมาก ผักหวานป่านะครับ จุดนี้ผมจะปลูกผักหวานให้เยอะที่สุดเลยนะครับเพราะว่า เขตนี้มีผักหวานทุก เขาเรียกว่าทุกทุกจุดที่เป็นโพนต้นไม้ อ่าเอาภาษาบ้านผมแล้วกันนะครับพูดง่ายๆเลย อันนี้มาตัด ตัดพวกต้นไข่ต้นอะไรวัชพืชที่ไม่เอาครับ นี่รุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สอง มีสามรุ่นนะครับมีสามรุ่นอ่ะขอไป อ่ารุ่นแรกจะเป็นนี่รุ่นแรก พวกเจ็ดแปดปี อันนี้ อายุได้ปีกว่า นะครับปีกว่า ปีกว่าสองปีนี่ครับเออเดินมาก่อน เอออยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย คือผมปลูกแบบมั่วๆนะครับคือ เขาเกิดมาก็ อ่าอันนี้จะน่าจะเป็น อ่าแบบเมื่อกี้ สองปี ปีกว่าสองปีนี่ต้นนี้ คือมันเกิดมาทีหลังนะครับผมนึกว่ามันตายนะครับมันมาเกิดทีหลัง มันก็เลย เนี่ยรุ่นๆนะ เห็นไหม เนี่ย เกิดใกล้ๆกับต้นใหญ่เลยนะครับ เออไอ้ต้น ต้นที่ปลูกปีไม่ถึงขวบอยู่ไหนเนาะ ต้นที่ปลูกไม่ถึงขวบ เออ เอ๊ะเจอแล้ว เจอแล้วครับ นี่ไง นี่ ไอ้นี่อยู่นี่เอง นี่ฮะ ปลูกปีนี้ครับ ช่วง ผมสั่งเมล็ดมามัน เมษาพฤษภาพฤษภาเมษาพฤษภานี่แหละประมาณนี้ดู วิธีปลูกครับเขาจะโตไวมากเลย ถือว่าโตไวนะถ้าปลูกธรรมชาติแบบไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ คือให้เทวดา ให้น้ำนะครับ เก้าเดือน เห็นเยอะอยู่วันนี้จะมา จะมาดูเขาว่าเขา อยู่ตรงไหนมั่งแล้วก็จะตัดพวกวัชพืชพวกต้นข่อยอะไรออกนะครับ นี่ครับเก้าเดือนใสปิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นผมเห็นแวบๆอีกแถวๆนี้ หรือว่าเหยียบไปแล้วก็ไม่รู้นะน่าจะเหยียบไปแล้ว <laughs> น่าจะเหยียบไปแล้วก็มีนะ เดี๋ยว เอางี้นี่ไงเจออีกต้นแล้วครับ คือมันปลูกแบบมั่วๆนะครับระยะห่างให้มันห่างกัน นี่เขาเกิดมา นี่ ไม่ถึงปีนะครับเก้าเดือน ผักหวานปลูกมั่วๆในบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะทำความสะอาดแล้วครับ เก็บ ตัดแต่งบริเวณนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ท่านใดอยากทำตามก็ได้นะครับผมปลูกบริเวณที่เป็นดินโพนนะครับ ดินดอนนะตอนที่มีต้นไม้อยู่เนี่ยเขาจะงามมากเลยเห็นไหม ใบเขาจะเขียวไม่เหมือนกับเราไปซื้อปลูกที่เอ่อ ที่บ้านที่นาอะไรนะแล้วแต่ดินนะตรงนี้แถวแถวหน้าผมไม่เกิดเลยมาปลูกมาปลูกตรงนี้เกิดครับ คือดินเขาดี ดินเนี้ย มีแต่ใบไม้เต็มเลยครับ คือแล้งก็ไม่ตายนะไม่ได้รดน้ำ เขาก็จะออกยอดให้เก็บนะครับผมก็เก็บต้นนี้แหละ สองสามต้นอยู่บริเวณนี้ วันนี้ก็จะมาตัดแต่งพวกต้นไม้แถวนี้ออกให้เขา พอเป็นวิธีนะครับไม่เอาออกหมดนะครับต้นไหนที่มีประโยชน์เขาก็จะเก็บไว้นะครับ อืม ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผมเดี๋ยวผมจะ เ เก็บรูปภาพลงท้ายคลิปให้ดูด้วยนะครับมันมีกี่ต้นกัน ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับอ่าสวัสดี อ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกๆท่านไม่เจ็บไม่จนมีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังทุกท่านสวัสดีครับ